จดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศแล้ว จะต้องจดที่ไทยด้วยหรือไม่ สวัสดีค่ะ อ้อม TST Services นะคะ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านสอบถามอ้อมมาเกี่ยวกับ ถ้าเราได้จดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศแล้วจำเป็นจะต้องกลับมาจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทยด้วยหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะคำตอบก็คือไม่จำเป็นค่ะ หากคุณได้จดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศแล้ว และเอกสารถูกต้องตามกฎหมายของประเทศนั้น การสมรสของคุณก็ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายไทยด้วยเช่นกันค่ะ แต่ก็มีเงื่อนไขสำคัญที่จะต้องทำตามนะคะ นั่นก็คือ คุณจะต้องนำเอกสารการสมรสจากต่างประเทศ มาแปลเป็นภาษาไทย และนำไปรับรองนิติกรเอกสาร ที่กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศค่ะ รวมถึงอาจจะต้องรับรองสถานทูตของประเทศที่คุณจดทะเบียนสมรสด้วยนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้เอกสารรับรองครบถ้วนแล้ว คุณจะต้องนำเอกสารทั้งหมดไปแจ้งต่อสำนักงานเขตหรืออำเภอในประเทศไทย เพื่อบันทึกการสมรสของคุณในทะเบียนราษฎรเพื่อให้เอกสารของคุณมีผลสมบูรณ์ในประเทศไทยค่ะ และหากใครสนใจทำวีซ่าทุกประเทศ แปลเอกสารรับรองนิติกร จดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติ ปรึกษาทำวีซ่าให้ชาวต่างชาติ สามารถปรึกษา TST Services ได้เลยนะคะ อ้อมและทีม ยินดีดูแลทุกท่านค่ะ